demon125 สเต็ปวิ่ง ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ บวกนะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันแปดร้อย สามพัน นะครับ ราคาอย่างถูกนะครับผม สเต็ปนี้วิ่งอย่างโหดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะครับ จะดีมากเลยครับ ถ้าเกิดคอมเมนต์ติชมอะไรมาเดี๋ยวผมก็จะไปทำการปรับปรุงแก้ตัวนะครับผม เอาครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมได้ไปเจอในเพจเพจหนึ่งมา มันมีพวกแบบมีแถมลูก แถมเสื้อสูบ แถมวาล์ว แถมคาบู แถมนู่นนี่นั่น ราคาอย่างถูกเลยครับ ถ้าผมขึ้นรูปมาให้นะครับ ว่ามีราคาไหนบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะไปเลือกเอานะครับ ว่าจะเลือกเอาราคาไหน ถ้าเกิดแบบไปซื้อแค่เสื้อสูบอย่างเงี้ย แค่แค่แบบเสื้อสูบลูกสูบอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะครับ เราเอาฝาสูบมาด้วยเลย ฝา ฝาสูบ เสื้อสูบ ลูกสูบ คาบูนู่นนี่นั่น มันราคาอยู่ประมาณ สามพัน บาท แล้วก็จะมีแถม อ่า แผ่นคาร์ด โอ้ แถมเยอะอะ เออ ของแถมมาอย่างเยอะเลย คือแบบครบสูตรเลยนะครับสเต็ปพวกนี้ผมดูจากลูกนะ ลูกห้าหกห้าเจ็ดนะ จะวิ่งอยู่ประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ บวกได้นะ ถ้าเกิดเรามีท่อแบบดีๆใบหนึ่งอะ เออ แล้วยิ่งรถใครที่เป็นขอบสิบเจ็ดอย่างเงี้ย ยิ่งจะวิ่งเร็วนะครับ ยิ่งจะวิ่งได้เร็วกว่าล้อแบบปกติเดิมๆนะครับ สเตอร์เราก็ยังไม่ต้องไปทดมันก็ได้ ลองไปขี่ดูก่อน ถ้าเกิดกำลังเหลือเราค่อยไปทดสเตอร์เอาละกันนะครับผมถ้าเกิดกำลังมันไม่เหลือก็ไม่ต้องทดเอาแบบเดิมๆก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้แบบเปลี่ยนล้อเป็นล้อสิบเจ็ดนะ เพื่อนๆเห็นพวกที่แบบในรถแข่งกันปะ พวกรถในสนามที่มันแข่งกันนะ มันยังแบบใส่ล้อเล็กล้อสิบเจ็ดกันเลยเห็นปะ พวกแบบ M-Max อะไรพวกสามร้อยซีซีพวกเนี้ยยังมาเปลี่ยนแบบเป็นล้อแบบเล็กๆกันเลยอะ เออ คิดดูแค่นั้นแหละ ว่ามันแตกต่างจากล้อแบบนี้หรือเปล่า ล้อสิบสองนิ้วเนี่ย <laughs> เออ จะมีประมาณนี้นะครับ ไปหาท่อแบบดีๆมาสักใบหนึ่งอ่ะ เออ ไม่ต้องเอาราคาโหดก็ได้ เอาราคาแบบที่มันไม่ใช่ท่อกระป๋องแบบของผมแบบเนี้ย คือแบบเนี้ยมันมาเร็วหมดเร็วนะครับ เออ อ่า แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ในเพจนะ คือผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรจากเพจนะครับ ผมแค่ไปเจอมาแล้วก็แบบของมันใส่ของเวฟร้อยยี่สิบห้าตัว R ตัว S ได้นะครับ พวกเสื้อสูบพวกอะไรพวกเนี้ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆไปเปลี่ยนใช่ไหม ยกทั้งชุดออกเลย เอาจริงๆ ถ้าเกิดหาช่างดีๆทำอ่ะ ประมาณสองชั่วโมงก็ได้ขี่แล้วรถอ่ะ แค่แบบถอดชุดเนี้ยออกหมดเลย ให้มันเหลือแต่เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า เสา พวกเสาเครื่องเนี้ย ก็ยกชุดนั้นมาใส่ได้เลย ราคาอย่างถูกอะราคาเริ่มตั้งแต่ พันกว่าบาทยังมีนะ พันสองพันสามพันประมาณเนี้ยคือแบบได้ทั้งเซตอะคือแบบถ้าเกิดสมมติเราเอาเสื้อสูบตัวเนี้ยไปทำมาใหม่นะแพงกว่านี้นะครับ แพงมากเลยนะไปซื้อแคมซื้ออะไรซื้อแยกมาแพงนะครับบอกได้คำเดียวว่า ร้านจะเอาแพงแต่ถ้าเกิดเราซื้อแบบยกชุดมาแล้วก็ไปให้ร้านใส่ให้เขาก็จะคิดแค่ค่าแรงแต่คือไม่รู้นะว่าเขาจะคิดเท่าไหร่นะ แล้วแต่ช่างมันจะเอานะครับวันนี้ผมไม่ทราบราคาเหมือนกัน แล้วแต่ช่างมันเอาไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ละที่แม่งเอาไม่เหมือนกันบางที่เอาถูกบางที่เอาแพงนะครับแล้วแต่ที่นะ เนี่ยครับลองไป ทำตามนะครับถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะแรงนะถ้าเกิดใครอยากเดิมๆก็แนะนำเดิมๆไปแล้วกันไม่ต้องไป ใส่อะไรมากนะครับ คือถ้าเกิดเป็นเก็บปลายทางได้ยิ่งดีนะครับ คือแบบผมก็ไม่รู้ว่าเพจเขายังไงเหมือนกันนะคือก็ไม่รู้อะว่าแบบเขาจะโกงหรือไม่โกงแต่คนติดตามเขาก็แบบเป็นสามหมื่นนะครับ อันนี้ผมก็ทักไปถามแล้วว่าได้ราคานี้ได้ของตาม รูปเลยหรือเปล่าเขาก็ส่งมาให้นะครับ อันนี้คือมันใส่ของเวฟได้นะผมไปดูในหลายที่มาแล้วไม่ว่าจะเป็นใน Lazada มันก็เขียนบอกว่าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส อาร์ แล้วก็บวกด้วย Demon หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็จะมีเพจหนึ่งที่เขาทำอ่ะไอชื่อ ในช่อง YouTube อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เขาก็เป็นร้านซ่อมนั่นแหละเขาก็เอาอะไรของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาใส่แล้วเขาบอกว่าเสื้อสูบฝาเนี้ยใส่ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้นะเขาก็บอกอย่างนี้ แต่ผมมาดูแล้วมันก็ น่าจะได้แหละ ในเว็บมันก็บอกได้แล้วช่างก็บอกได้เหมือนกันนะครับแต่ของผมก็ยังเดิมอยู่นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าของผมยังเดิมอยู่ โอเคครับสเต็ปง่ายๆอย่างเงี้ย ถ้าสมมติอยากเปลี่ยนมาเป็นลูกเดิมเราก็แค่ ถอด ถอดชุดแต่งออกยกชุดตัวนี้มาใส่ แค่นั้นจบ โคตรง่าย รู้อย่างนี้ถ้าเกิดผมเจอเพจพวกนี้มาตั้งแต่แรกๆนะผมน่าจะจัดมาแล้วนะไม่น่าจะเอาแบบอันนี้ไปทำนะครับเสียดายเสียดายอย่างมากเลย ราคาแม่งก็โคตรถูกด้วย สำหรับใครกำลังมองหาที่อยากจะทำนะครับก็ ลองไป สั่งมาดูได้นะ เอาเป็นเก็บปลายทางนี่ก็ยิ่งดีนะถ้าเกิดแบบเรามั่นใจเราโอนได้ก็แล้วแต่เรานะครับ คือผมไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียจากนี้นะครับ โอเคครับจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้ว มาเจอกันคลิปใหม่นะครับผมไว้เจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
Terrifying, it's terrifying that we're meant to be.